ต่อไปนี้ถ้าเกิด คุณมีผมไปนะ ถ้านับจากนี้ไปผมอยู่ข้าง ไม่ว่าคุณดวงสวยขนาดไหน ผมจะไปช่วย ไม่ว่าจะช่วยไม่ว่าคุณจะเจ็บตัวขนาดไหนจะช่วยให้ทันเวลา
อืม
อย่างน้อยที่สุดแล้วนั่นคือสิ่งที่ผมจะทำครับ
อุ๊ย
ถ้าเกิดว่า พวกเราลอง คบกันหน่อยนะครับ
คิดดูดีๆแล้วลองดูก็ได้ค่ะ
ลองดูนะ <laughs> ผมบอกไว้ก่อนเลยนะผมไม่รับประกันว่าความดวงซวยคุณจะลดลงนะ
<chuckles>
แต่อย่างน้อยถ้าเกิดคุณดวงซวยขึ้นมาจริงๆแล้วผมยังอยู่ ผมจะไปช่วยคุณ อย่างไวเลยล่ะ
<chuckles> ถ้ามันช่วยลดลงได้ก็ดีค่ะแต่ถ้ามันช่วยไม่ได้ก็ สวย
อย่างน้อยถ้าเกิดผมแชร์ความดวงซวยจากคุณสักนิดหนึ่งก็ยังดี แบ่งเบาภาระความซวยนะครับ
<chuckles>